สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกๆท่านครับวันนี้มา ตีปลาตีเหยื่อปลอมอีกแล้วครับผม หมายทีมนี้ครับ มาลุ้นด้วยกันครับผมว่าจะมีตัวไหมวันนี้ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ ฟ้าหลังฝนนะครับฝนตกเมื่อคืนนี้ครับ ก็ตอนเช้ามาก็น้ำขึ้นครับผม มาลุ้นว่าจะมีตัวมีแต้มหรือเปล่านะครับ ฟ้าฝนก็มืดไหมแล้วครับผม ตกไปเมื่อคืนตอนเช้าจะเอาอีกแล้วครับมืดใหม่แล้วครับผม ขัดแล้วครับ อยู่ไหม ไม่อยู่ครับ ขัดไม่อยู่ ทำไมมันกัดไม่อยู่ ทำไมมันเป็นแบบนี้ ไม่ซ้ำเลย ฟ้าฝนก็จะมาแล้ว ถึงไหม นั่นไง ครับไม่โดนอีก ไม่โดนครับไม่โดน What the fuck? งับแค่นี้ก็ไม่โดนนะ ได้ป่ะครับ
นกไม่ได้โดน นก
ได้ปลาอย่างครับนี่
ปลานิล ยก ถึงแล้วตัวละโล บัวบัวนั่น
มาเอาเร็ว
ตัวน้อยก็ขี้ข้านควบ
ผ้าเนาะ
เพื่อนนี่ยุ่งหลายกระดอทั้งขั้วทั้งบ่ขั้ว หัวแม่แม่นเดียวบ่แล้วเท่าวันนี้
ได้หลายแล้วป่ะครับ
ได้ โลสองโลเหรอครับ
ว่า
ที่นั่งแล้วมาถึงกระเซ้า
ปลานิลป่ะ
ครับนี่ ท่านมาก ติดกันยังหลาย ก้อนโอ้ยเป็นงูเป็นงู
อืม ได้ปลาใหญ่ป่ะ
รุ่นโลก็มีครับ
เหรอ
สามตัวโล คือตัวยุคที่จันทร์เขาเจ้ามันขึ้นมามัน จากเจ็ดสิบโล พวกอีสองหมื่น
อืม
เฮ็ดงานนะครับนี่
หยุดงานครับ
เฮ็ดงานกัน
Hmm, let's see.
บ่ได้เอาอย่างอ้อยเงี้ยบ่
บ่ครับเที่ยวก็อ้อยลางเที่ยวก็บ่อ้อย ส่วนมากอ้อยแล้วมันสิเข้าดีกว่ากัน
อืม อ่าดูหมายนี้นะครับ ริมคลองครับผม มาดูว่าจะมีตัวไหม หมายหายากมากครับ ฝนตกหลังฝนตกครับ น้ำขึ้นครับ หลังฝนน้ำมันขึ้นน้ำมันเพิ่มครับ ปลาไม่ค่อยกินเบ็ดกินเหยื่อ ปลากินเหยื่อยากไอ้ยากมากครับเพราะน้ำมันขึ้น มัน พอน้ำขึ้นนะปลาไปทั่วเลยครับ ตกคลองใหญ่คลองเล็กๆตกไม่ได้ครับ ดูหมายยากมากครับ มีไม่มี ฝนตกมาแล้วครับ ฝนตกแล้ว ยังไม่ได้ตัวเลยครับ ตั้งกล้องถ่ายหน่อยก็ฝนตก ตกฝนลินแล้วครับ ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้ นะครับ หาที่หลบฝนก่อนครับผม ตกแรงมากแล้ว จะได้แต้มให้นานาดูหรือเปล่าวันนี้ เดี๋ยวขอปิดกล้องก่อนนะครับผมฝนตกแรงแล้ว ครับฝนตกครับผมเรียบร้อยครับผม ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ มาหลบฝนตรงนี้ก่อนครับ นี่ครับ ขนาดปลานิลยังได้ครับ แต่นี่สวายมันก็ยังได้เหมือนเดิมครับเหยื่อยางแคะครับนี่ครับ เหยื่อยางแคะ สวายครับ ไซส์ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับสวาย ขนาด สวายมันยังได้ครับผม สวายยังได้ ปลานิลก็ได้นะครับผม ปลานิลปลาช่อน สวายยังได้นะครับ พอดีไม่ได้ถ่ายให้ดูครับฝนตกครับนู่นนะคลองตรงนู้นครับ คลองยาวไปนู่นครับ ฝนตกหลบฝนก่อนครับ ได้ สวายงับเหยื่อเหยื่อยางแคะครับ หนึ่งตัว ไม่รู้กินอะไรมา นี่ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ถือว่า ไม่แห้วนะครับผม ไม่ได้ปลาช่อนครับวันนี้ ฝนตก ได้สวายแทนครับ หนึ่งตัว สวาย กินเหยื่อยางแคะ สุดยอดครับ ไม่แห้วครับวันนี้ ฝนตกครับ คงจะได้แต้มเดียวเท่านี้แหละครับผม ไม่หยุดเลยครับ บางๆแล้วหน่อยคงจะได้กลับบ้านนะครับผม ได้ตัวเดียวครับวันนี้ ไม่แห้ว ไม่ได้ปลาช่อนแต่ได้สวายครับ จะหา ดูปลาช่อนให้ตกให้นานาดูนะผมวันนี้ ไม่มีเลยครับไม่กัดไม่อะไรเลยครับ เช้าน้ำขึ้น พอบ่ายๆมาก็ตกอยู่แล้วครับตอนนี้ก็ประมาณบ่าย บ่ายโมงจะบ่ายสองแล้ว จะได้กลับบ้านนะครับ ได้สวายหนึ่งตัว ตัวไม่แห้วครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเพื่อเป็นการแจ้งเตือนด้วยครับผม กับเหยื่อยางแคะ